ขอขอบคุณ เพจผู้แปล Alice มังงะสบายสบาย ที่อนุญาตให้นำมังงะมาลงได้ สามารถอ่านได้ที่เพจนี้ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ใต้คลิปด้านล่างให้นะ
เจียลินคืนนี้ทำโอทีด้วย สรุปเอกสารพวกนี้เป็น พี พี ที เพราะพรุ่งนี้จะใช้ในที่ประชุม
ได้ค่ะ หัวหน้า อุตส่าห์ได้ออฟฟิศของบริษัทข้ามชาติเฟงกี้ ทำงานมาเป็นปีแล้ว แต่ก็ยังเป็นได้แค่ลูกน้องเหมือนเดิม ถ้าโลกไม่แตก ฉันก็คงไม่มีวันได้หยุด ในที่สุดก็เสร็จเสียที พรุ่งนี้ก็ต้องตื่นเช้า ช่างเป็นวันใหม่กับความผิดหวังใหม่จริงๆ เสียงต่อสู้ นะนั่นนี่ นี่มัน ฉากต่อสู้ กระเป๋านั่น เงินหรอ ธุรกรรมเงินสดที่ผิดกฎหมาย ฉันต้องถ่ายรูปไว้
เสียงอะไร
มีคนอยู่ตรงนั้น
อุ๊ย แค่มองตาก็รู้ใจ แน่ะมีขู่ เจ้าเหมียวนี่เอง
อันตรายมาก รีบเผ่นก่อนดีกว่า ตายแล้วตายแล้ว ฉันถูกพวกแก๊งนั่นจับได้แล้ว โห ยังดี คล้ายกับว่าจะมีคนเดินผ่านไป อาของฉันหล่นหมดเลย ถ้าเกิดคนพวกนั้นได้ยินเสียงฉันขึ้นมา ฉันต้องตายแง่ๆเลย ปลอดภัย ไม่ถูกจับได้ ฉันนี่โชคดีจริงๆ
คุณฟื้นแล้ว ไม่สบายตรงไหนบ้างไหมคะ
ปวด ปวดหัวมาก ที่นี่คือโรงพยาบาลหรอ แล้วทำไมฉันจะต้องฉีดยาฉันด้วย
ที่ปรึกษาคะ ผู้ป่วยเตียงนี้ฟื้นแล้วค่ะ
โอเค ผมจะตรวจดู สมองด้านหลังของคุณถูกกระแทกเข้าอย่างแรง และมีเลือดคลั่งอยู่ในกะโหลกศีรษะของคุณ คุณพอจะจำได้ไหมครับ ว่าคุณบาดเจ็บได้ยังไง
บาดเจ็บ ฉันบาดเจ็บได้ไง เดี๋ยวนะ ฉันเป็นใคร
เป็นไปตามที่คาดการไว้การลืมคือผลกระทบจากการถูกกระแทกบริเวณสมองส่วนหลัง
นี่ฉันความจำเสื่อมเหรอ
นี่คือของของคุณ คุณลองดูนะคะ เผื่อจะนึกอะไรออกบ้าง
หนึ่งชั่วโมงผ่านไป จากที่ค้นดูในโทรศัพท์แล้ว ทำไมนอกจากงานมันก็มีแต่รูปอาหารเต็มไปหมด คนคนนี้มีชีวิตอยู่เพื่อกินหรือไงกัน ใน ยู เอส บี ก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับงาน ทำไมต้องใส่รหัสด้วย ลองใช้เลขวันเกิด เป็นเลขวันเกิดจริงๆ รหัสง่ายๆแบบนี้ ดูถ้าข้อมูลที่เซฟไว้คงไม่ใช่ข้อมูลสำคัญอะไรมากหรอกเนาะ นี่มัน การซื้อขายจำนวนมหาศาล วันที่สิบเดือนกันยายน ฉันสกัดกั้นธุรกรรมครั้งใหญ่ของบริษัทไว้อีกแล้ว ฉันเป็นเพียงพนักงานตัวเล็กๆคนหนึ่งไม่ใช่หรอ และต่อให้ฉันจะมีความกล้าหาญมากแค่ไหน ฉันก็ไม่กล้าขัดขวางธุรกรรมค้าขายผลประโยชน์มหาศาลหรอกนะ นี่ก็เป็นปีที่สามที่ฉันแทรกแซงเข้ามาในบริษัท ผู้บริหารชั้นสูงพวกนั้น ยังคงอยู่ในตำแหน่งศพที่ว่างมาก อยู่เฉยๆรอกินอย่างเดียว และไม่รู้อะไรสักอย่าง ในที่สุดพวกเขาก็จะกลายเป็นเบี้ยล่างของฉันสักที น่ะ นี่ฉันเก่งขนาดนี้เลยหรอ ไม่ ไม่จริง มันเป็นไปไม่ได้ มันจะต้องเป็นแค่นิยายที่ฉันเขียนขึ้นมาเองแน่ๆ นี่มันอะไร ไม่ใช่นิยาย หลักฐานเหล่านี้เป็นของจริงทั้งหมด เป็นผู้บริหารชั้นสูงของบริษัททั้งนั้น แต่ในโทรศัพท์ ชีวิตประจำวันของฉันคือการซื้ออาหารเช้าให้เพื่อนๆที่ทำงานฟรีทุกวัน ทำโอทีให้หัวหน้าโดยไม่คิดเงิน ถูกหักโบนัส การประเมินก็ไม่ผ่าน ฉันในแบบนี้มันเป็นแค่ภาพลวงตา มัน นี่มัน นี่มันยอดเยี่ยมไปเลย สมกับที่เป็นฉันจริงๆเลย ฉันก็คือบอทใหญ่ที่สวย เก่ง แต่โชคร้าย มีประสบการณ์ชีวิตที่น่าสมเพช กุมความลับไว้อย่างเหนียวแน่น แล้วก็ยังมี เอ่อ ตอนนี้ยังมีหน้าตาที่ไม่ได้สวยมาก เฮ้อเฮ้อ ในที่สุดฉันก็ทำลายทุกอย่างให้กลายเป็นเครื่องบูชา ไปสู่ทางแห่งความรุ่งโรจน์ ผิวหนังของสัตว์สังคมเป็นเพียงเปลือกนอกที่เสแสร้งของฉัน ต้องได้ครองอำนาจสูงสุดถึงจะเป็นสิ่งที่ฉันต้องการอย่างแท้จริง
เจียนหลิง ฉันกับหัวหน้ามาเยี่ยมเธอ
เจียนหลิงตอนที่เธอเข้าโรงพยาบาลมันไม่ใช่เวลางาน เพราะฉะนั้นจึงไม่สามารถนับเป็นการบาดเจ็บจากการทำงานได้ และไม่สามารถเบิกค่ารักษาพยาบาลใดๆได้เลย เธอรีบฟื้นตัวให้เร็ว และรีบกลับไปทำงานเถอะ
หัวหน้า ฉันเซ็นสัญญาเป็นพนักงานบริษัท ไม่ได้ขายตัวใช้หนี้ และแน่นอนว่าจะต้องพิจารณาตามระเบียบการ ประกันการบาดเจ็บจากการทำงาน แน่อยู่แล้ว หัวหน้าจะรีบผลักความรับผิดชอบไปทำไม หรือหัวหน้าจะแค่กังวลว่าเรื่องที่คุณกดขี่ข่มเหงพนักงานนั้น มันจะถูกเปิดเผย ถ้าอย่างนั้นฉันก็ยินดีจะช่วยเปิดโปงด้วยเหมือนกัน